สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับก็เป็นการสรุปหนังสือ Becoming Supernatural ซึ่งยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทย เล่มนี้เป็นผลงานการเขียนของดร.โจ ดิสเพนซ่านะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ ตอนเปิดการทำงานของต่อมพิเนียล หลายปีที่ผ่านมา ผมใช้เวลาอย่างยาวนานศึกษาในเรื่องของต่อมพิเนียล รวมทั้งค้นหานักวิจัยที่ทำการวัดค่าของสารที่เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานและเนื้อเยื่อ ความสนใจของผมก็คือการเชื่อมโยงสิ่งที่พบเข้ากับความลึกลับจากยุคโบราณ มีอยู่สองเรื่องที่ผมสนใจเป็นพิเศษ นั่นคือเรื่องคุณสมบัติเฟียโซอิเล็กทริกและทรานดิวเซอร์ คุณสมบัติเฟียโซอิเล็กทริกเกิดขึ้นเมื่อเราใช้แรงกดกับวัตถุบางอย่าง และทำให้แรงกดเปลี่ยนรูปเป็นประจุไฟฟ้า พูดง่ายๆว่า ต่อมพิเนียลมีคริสตัลแคลไซต์ที่เกิดจากแคลเซียม คาร์บอน และออกซิเจน และด้วยโครงสร้างแบบนี้มันเลยช่วยให้เกิดผลที่เหมือนกับเสาอากาศ นั่นคือต่อมพิเนียลมีความสามารถในการถูกกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้า และสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นข้อมูลได้ นั่นเป็นข้อแรก ต่อมาเช่นเดียวกับเสาอากาศที่มีความถี่เต้นเป็นจังหวะที่ตรงกับสัญญาณที่ได้รับ ต่อมพีเนียลก็ได้รับข้อมูลที่ส่งตรงมาจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และทำหน้าที่เป็นตัวแปลสัญญาณที่ช่วยเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นสารที่มีความหมายได้อีกด้วย ซึ่งนั่นเป็นข้อที่สอง ตัวแปลงสัญญาณหรือ transducer คืออะไรก็ตามที่ได้รับสัญญาณของพลังงานมาแบบหนึ่ง และเปลี่ยนให้กลายเป็นสัญญาณอีกแบบหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ ทีวี วิทยุ หรือคลื่น Wi-Fi อย่างทีวีที่ได้รับความถี่มาชุดหนึ่ง จะเปลี่ยนให้กลายเป็นภาพปรากฏขึ้นบนจอ หรือวิทยุที่แปลงความถี่ให้กลายเป็นเสียง ความถี่ที่ส่งออกมาเป็นสัญญาณที่สอดคล้อง และเปลี่ยนแปลเป็นความหมายที่เราเข้าใจได้ ตามที่ผมได้ศึกษามา ต่อมพีเนียลทำหน้าที่เป็นตัวแปลงสัญญาณประสาท ที่สามารถได้รับและเปลี่ยนสัญญาณได้ภายในสมอง มันสามารถรับความถี่ที่อยู่เหนือโลกสามมิติ เหนือกว่าปริภูมิเวลาและความเป็นจริงที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัส เมื่อต่อมพิเนียลทำงาน มันจะจูนไปสู่พื้นที่ว่าง และเวลาในพื้นที่ที่สูงกว่า ซึ่งเราได้เรียนรู้มาตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า คือเวลาปริภูมิ รวมทั้งมันยังทำงานเหมือนกับทีวี ในแง่ที่เปลี่ยนข้อมูลจากความถี่ให้กลายเป็นภาพที่เสมือนจริง เหนือจริง ประสบการณ์ที่ลึกล้ำของจิต รวมทั้งเพิ่มวิสัยทัศน์ที่ดื่มด่ำเหนือธรรมดาได้อีกด้วย ผมขอบอกเลยว่ามันจะคล้ายประสบการณ์ในโรงหนัง ไอแม็กซ์ เลยทีเดียว ถึงจุดนี้คุณอาจสงสัยว่าเราจะทำให้ต่อมพีเนียลเปิดการทำงานได้อย่างไร ผมจะขอมอบ สาม ขั้นตอนให้คุณในตอนนี้ และก็จะมอบขั้นตอนที่ สี่ ด้วยการทำสมาธิดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ปรากฏการณ์เฟียโซอิเล็กทริก สิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์เฟียโซอิเล็กทริกในต่อมพีเนียล คือคริสตัลแคลไซต์ที่มีขนาดเล็กมาก ยาวประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ ไมครอน หรือขนาดประมาณ หนึ่งในร้อย ถึง หนึ่งในสี่ ของขนาดเส้นผมที่อยู่ในต่อมพีเนียล ตามที่คุณได้เรียนรู้เทคนิคของการหายใจที่ดึงพลังงานจากสามศูนย์ล่างก่อนการทำสมาธิ และเมื่อเราดึงพลังงานขึ้นมาจากด้านล่างไปสู่ศีรษะ ก็จะเพิ่มแรงดันในไขสันหลัง ก็มีส่วนสำคัญด้วย คำว่า เฟียโซอิเล็กทริก มาจากภาษากรีกที่หมายถึงการบีบ อัด กด หรือดัน การดึงน้ำไขสันหลังขึ้นสู่ด้านบนไปสู่ต่อมพีเนียล เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า จนไปกดที่คริสตัลก็สร้างปรากฏการณ์ที่ว่านี้ กล่าวโดยรวมก็คือ การขมิบหรือการเกร็งช่วงล่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมากมาย และมีส่วนสำคัญที่ไปกระตุ้นให้ต่อมพีเนียลเปิดการทำงาน เพื่อสามารถรับรู้ข้อมูลได้จากมิติอื่นนั่นเอง ข้อ สอง ต่อมพีเนียลปลดปล่อยสารเมตาบอไลต์ น้ำไขสันหลังเคลื่อนที่ผ่านระบบปิดที่เรียกว่าระบบโพรงสมอง โดยเป็นการเคลื่อนจากฐานล่างของกระดูกไขสันหลัง ผ่านสี่ห้องในสมอง และกลับไปสู่กระดูกสันหลัง ตอนที่คุณหายใจเข้าและตามลมหายใจไปที่ด้านบนสุดของศีรษะ จากนั้นก็กลั้นหายใจไว้ คุณก็กำลังเร่งน้ำไขสันหลังให้ไหลขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่ผิวของต่อมพีเนียลมีขนเล็กๆที่เรียกว่าซิเลีย ที่ภาษาละตินแปลว่าขนตา ซึ่งขนเหล่านี้จะช่วยให้น้ำไขสันหลังเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าปกติ เพราะต่อมพิเนียลมีลักษณะคล้ายลูกสนที่ช่วยกระตุ้นของเหลวให้เคลื่อนที่และรวมเข้ากับกระแสไฟฟ้าในระบบปิด ส่งผลให้ต่อมปลดปล่อยสารเมตาโบไลต์ซึ่งเป็นสารละลายประเภทหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นพลังงานของเมลาโทนินเข้าสู่สมอง ถึงตรงนี้คุณก็ใกล้เคียงกับการเปิดการทำงานของต่อมพิเนียลและได้รับประสบการณ์การเปลี่ยนผ่านไปอีกขั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สาม พลังงานได้ถูกส่งตรงไปที่สมอง ก็เหมือนกับการปล่อยจรวดขึ้นสู่อวกาศ การเอาชนะกฎของแรงโน้มถ่วงจากผืนดินจำเป็นต้องใช้พลังงานมากที่สุด เช่นเดียวกับการเคลื่อนพลังงานจากศูนย์พลังงานที่อยู่ด้านล่าง ต้องการความเข้มข้นและการพยายามที่มากกว่า การหายใจนั้นเป็นเสมือนความตั้งใจ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเราเองจากอารมณ์ที่เป็นข้อจำกัดจากในอดีต กระดูกสันหลังกลายเป็นเครื่องมือที่ส่งต่อพลังงานและด้านบนสุดของศีรษะก็กลายเป็นเป้าหมาย ทุกครั้งที่คุณหายใจ คุณได้ส่งกระแสของอนุภาคขึ้นสู่ด้านบน เมื่ออนุภาคเหล่านี้เพิ่มความเร็ว มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสนามเหนี่ยวนำ สนามเหนี่ยวนำเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดการสื่อสารแบบสองทางไปพร้อมๆกัน ระหว่างร่างกายไปที่สมอง และจากสมองไปสู่ร่างกาย เปรียบเทียบเหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่ดึงพลังงานจากด้านล่าง จากนั้นก็ขยายพลังงานไปที่อวัยวะ การบริโภค การย่อยอาหาร การสู้หรือหนี จะส่งกลับคืนสู่สมอง ส่งผลให้ร่างกายโดยรวมมีพลังงานที่เพิ่มขึ้น เมื่อพลังงานไปถึงสมอง ก็จะทำให้มีสติและการตื่นรู้ที่เพิ่มขึ้น ตอนนั้นเองที่สนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะถูกสร้างขึ้นรอบๆร่างกายในรูปแบบของสนามทอรัส ที่พลังงานเคลื่อนที่ไหลเวียนขึ้นบน ลงล่างและอยู่รอบๆร่างกาย การที่ต่อมพิเนียลได้ถูกเปิดออก สนามทอรัสจะเคลื่อนที่ด้านตรงกันข้าม นั่นคือการดึงพลังกลับสู่ภายในร่างกายผ่านทางศีรษะ และเพราะความถี่หมายถึงข้อมูล ตอนนี้คุณก็ได้รับข้อมูลที่เหนือกว่าแสงที่มองเห็น และเหนือกว่าประสาทสัมผัสของคุณด้วย เมื่อทั้งสามขั้นตอนเกิดขึ้น มันจะรู้สึกเหมือนคุณกำลังถึงจุดสุดยอดในศีรษะ ตอนนี้คุณมีเสาอากาศในสมอง และกำลังเก็บข้อมูลจากดินแดนที่เหนือกว่าสสาร และเหนือกว่าพื้นที่และกาลเวลา ข้อมูลไม่ได้มาจากประสาทสัมผัส หรือจากสายตาที่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมของคุณอีกแล้ว คุณกำลังได้รับข้อมูลของสนามควอนตัมผ่านอีกตาหนึ่ง สิ่งนั้นก็คือดวงตาที่สามจากต่อมพิเนียลที่อยู่ด้านหลังในสมองนั่นเอง เอาละครับ อี พี นี้ก็จบเนื้อหาตรงนี้นะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ในครั้งถัดๆไป แล้วเจอกันใหม่ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ